การสร้างเตาแบบใหม่ การสร้างเตาแบบใหม่ ไม่ต้องผสมแกบ ไม่ผสมเศษฟาง ไม่ต้องผสมขี้เลื่อย ไม่ต้องผสมซีเมนต์ ไม่ต้องใช้อิฐ ไม่ต้องใช้ขวด ไม่ต้องใช้อะไร นี่เอาดินเหนียวมา ดินเหนียวอย่างเดียว ปั้นแล้วก็ทุบๆตำตำ ตำตำทุบๆ แบบนี้ แบบนี้ ทำรอบเตาเลย ทำรอบเตา นะครับ อันนี้ ดินปวกมากองไว้ก่อน ไม่ต้องก็ได้ ก็คือปั้นไปเลย เอาดินเหนียว ดินเปียกเปียก ดินเหนียวปั้นไปเลย นี่ สองวัน สองวันได้ขนาดนี้ ถ้าหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนเสร็จเลย หนึ่งเดือนปั้นเตา ปั้นให้เป็นสี่เหลี่ยมเสร็จ ปั้นให้เป็นสี่เหลี่ยม โค้งรอบเตาเป็นวงกลม โค้งรอบเตา พอทำโค้งได้อย่างนี้ โค้งรอบเตาเป็นสี่เหลี่ยม เอ่อ เป็น เป็นวงแหวนนะ โค้งแล้วก็สูงขึ้นไปสองเมตร สองเมตรครึ่ง ก็แล้วแต่เราจะทำสูงขึ้นไปประมาณไหน เสร็จแล้วเราถึงฉาบ ฉาบด้วย อ่า เศษฟางข้าวก็ได้ นะ ฝาฉาบด้วยแกบ แกบผสมดิน ก็ได้ หรือว่าจะฉาบด้วยซีเมนต์อย่างนี้เลยก็ได้ ครับ หุ้มด้านนอกเอา ด้านในไม่ต้อง ด้านในเราขุดแต่ง แต่งให้เรียบเลย แต่งให้เรียบแล้วก็ฉาบ ใช้ฟางข้าวหรือว่าใช้แกบ ใช้ อะไร ใช้ซีเมนต์ผสมตามตำราตามสูตรของอาจารย์ ไปทำด้านในเลยครับ แล้วก็ด้านนอก ส่วนแกนกลางของตัวเตา ใช้ดินทั้งหมดเลย อย่างเงี้ยง่ายที่สุดเลย